สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่การจับฉลากแบ่งสายฮะ การแข่งขัน World of Tanks TGPL 3v3 Tournament 2013 ประจำเดือนกรกฎาคม ชื่อรายการจะยาวไปไหนเนี่ย อ่ะ ก็ตอนนี้ครับ ทีมสมัครแข่งทั้งหมดฮะ 18 ทีมครับ ฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันก็จะมีแบบนี้ฮะ จะมีรอบที่เราเรียกว่ารอบ Play-off ก่อนที่จะไปสู่รอบ 16 ทีม แล้วก็จะเป็นรอบ 8 ทีม รอบรองชนะเลิศ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ โดยที่ครับจะมีบางทีมฮะที่ต้องแข่ง Play-off นะ ไม่ใช่ทุกทีมฮะ แต่เพื่อความยุติธรรมครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยทำไมทีมผมต้องมาแข่ง Play-off เดี๋ยวเราจะ ให้ทำการสุ่มเลยครับ ว่าใครจะไป Play-off และใครจะเข้ารอบ แต่ว่าอธิบายการแข่งขันนิดหน่อยนะ ว่าการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวพอแข่งฮะวันพรุ่งนี้จะเป็นรอบ Play-off นะ วันพรุ่งนี้คือวันอังคารนั่นเองฮะ วันอังคารที่ 30 จะเป็นรอบ Play-off ครับ แล้วก็จะเป็นวันพุธเนี่ยเป็นรอบ 16 ทีม วันพฤหัสเป็นรอบ8 ทีม วันศุกร์ก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศครับ ส่วนรอบชิงจะเป็นวันเสาร์ โดยที่ทุกวันเนี่ยจะแข่งขันกันตอน6โมงเย็น แต่ว่ารอบชิงชนะเลิศครับ เราจะเลื่อนไปแข่งขันตอน1ทุ่มฮะ ฉะนั้นเนี่ยทีมที่แข่งขันและรู้ตัวว่าจะเข้ารอบชิง ต้องทำตัวให้ว่างตอน1ทุ่มนะ อ่ะ ก็อธิบายกันหน่อยครับสำหรับทีมที่เราถ่ายทอดสดจะแข่งขันกันตอน6โมงเย็นนะ ส่วนทีมที่ไม่ได้ถ่ายทอดสดครับ อันนี้เราอนุโลมให้ฮะ สามารถนัดแข่งกันได้ตามเวลาที่สะดวก แต่ว่าครับ ถ้าทีมที่ ทำการแข่งขันเนี่ยเกิด ปฏิเสธที่สมมติว่าคู่แข่งเราเนี่ยปฏิเสธว่าจะยังไงก็ยืนยันจะแข่งขันตามเวลาตอน6โมงเย็นก็ต้องแข่งตอน6โมงเย็นนะฮะ ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทีมที่แข่งขันที่ต้องแข่งตอน6โมงเย็นทุกทีม แต่ว่านี้ทีมงานอนุโลมให้เฉยครับว่าสำหรับถ้าตกลงกันได้ว่าบางทีมอาจจะติดธุระภารกิจบางสิ่งบางอย่าง สามารถขยับไปได้ แต่ว่าทีมยังไงก็ตามฮะต้องยืนพื้นว่า6โมงเย็นคือช่วงเวลาทำการแข่งขันนะครับ ยังไงก็ให้เข้าใจตรงกันด้วย ส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาจับฉลากแบ่งสายกันเลยดีกว่าว่าใครจะเจอใครนะครับ นี่เลย อันนี้เรียงตามมาตั้งแต่ทีมที่สมัครเป็นทีมแรกนะ จนถึงทีมสุดท้ายคือทีมที่18ครับ แต่ว่าฮะ พอเราเข้าระบบแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปวางกันไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรม ฉะนั้นเราจะทำการ shuffle มันหรือว่าทำการสุ่มก่อนว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนฮะ โดยที่การสุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการสุ่มอีกทีว่าจะต้องกดสุ่มกี่ครั้ง อันนี้นะ เดี๋ยวกดทิ้งให้ดูนะฮะ 1 2 3 4 5 ครั้งต่อไปเนี่ยคือการที่เราต้องกดสุ่มแล้วนะ ปั๊บ20 เราจะกด shuffle ทั้งหมด 20 ครั้งฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยครับ 1 ปั๊บ 2 ปั๊บ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 12เฮ้ย12 13 14 15 16 17 18 19 20เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะไปดูสายของการแข่งขันกันเลยครับ ป๊าบนี่แหละฮะ ผลก็เป็นอย่างนี้ครับ คนที่ทีมที่ต้องเพย์ออฟจะมีทั้งหมด4ทีมฮะนั่นคือทีม Brother of KV เจอกับด้านของ White Canyon ฮะ ส่วนทางด้านของ Vivian A จะเจอกับ Ricochet นะฮะ Ricochet ใช่ไหมนะในรอบเพย์ออฟส่วนทีมที่เหลือครับ จะไปอยู่ในรอบ 16 ทีมแล้วฮะ ก็จะมีด้านของ WG Hunt TH Down 1นะฮะ เข้าไปรอแล้วนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> Root Boy THKK ครับ เจอกับ TKP อันว่าเรื่องสายครับ สามารถไปดูกันได้ฮะ ที่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเราจะมีให้ครับ เป็นชาล็อกนั่นเองฮะอันว่าส่วนทีมไหนใครเจอใครเนี่ย ก็สามารถนัดวันแล้วก็ดูกันได้ในกลุ่มเลยนะฮะ ส่วนใครมีข้อสงสัยตรงไหนครับ สามารถสอบถามกับทีมงานได้ที่กลุ่มของการแข่งขัน World of Tanks 3v3 นะอันว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาของการจับฉลากแบ่งสายกันเท่านี้นะ เราทำให้ดูเพราะว่าเราจะได้แสดงให้เห็นแล้วโปร่งใสแน่นอนครับ เราไม่มีการวางทีมไหนไว้ก่อนเลยนะไอ้ว่าตอนนี้ลากันไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กันแน่นอนฮะกับการแข่งขันในรายการหน้า แต่รายการนี้เนี่ยถ่ายทอดสดที่ TGPLchannel ที่ 2 นะจ๊ะส่วนวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ แชะ <laughs>